ประเคน สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
อู้มึงแบบมันไหลไปตามน้ำ โลสบายดีสบายดีทุกคนสบายดียามแลงเนาะมื้อนี้ก็แม่นมื้อเข้าพรรษาเนาะเฮาก็ได้มาวัด มาอั่นเอ็ดบุญนะทุกคนเฮามาแบบ <laughs> มีได้อันมีได้อันคิดว่าสิมาเนาะเพราะว่าคิดว่างานหลายนะเข้าพรรษาปีนี้แต่ว่าปีนี้งานมีหลายเฮาก็เลยอันเลิกงานไวนะเลิกงานบ่ายสองโมงกว่าเนาะน้องลีก็เลยพากันมาเฮ็ดบุญกับน้อง และก็ตอนมาเฮาก็บ่ได้ถ่ายเด้อทุกคนเฮาก็มาเปิดคลิปอยู่ที่วัดเลย แล้วตอนนี้เฮากำลังสิไปอันสังฆทานเนาะเฮาซื้ออันเค้กขนมมาเสียงอะสิแปลกๆเนาะทุกคนเพราะว่าเฮายังบ่ได้หายอันเป็นไข้นะไปเบิ่งบรรยากาศภายในงานเนาะทุกคนคนหลายหลายนะทุกคนไป
เคน เนี่ย ยกประเคน อ่าซื้อที่ดิน เนี่ยนะซื้อที่ดินบริจาคทรัพย์ซื้อที่ดินนะครับรับไปโมทนา ขอให้ท่านเป็นเศรษฐีที่นานละนะถ้าหน้าไหนดีแล้วก็นะ
เฮากำลังสิไป ถวาย เพิง อันนี้เนาะ
มีหน้านะครับมันก็
ใช่
แต่ถ้าหน้าตาดีขี้เกียจคนเขาก็จะเหยียดหยาม แต่ถ้าหน้าตาดีที่นะครับหน้าที่ซ้ำนะครับนะเขาเรียกไม่งามนะครับเออ นะมันไม่งามเลยพนมมือ เขาเรียกหน้าที่ซ้ำนะไม่งามเลย ตั้งใจ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมานิ มะยังพันเต สังฆทานานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ สังฆทานานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย สังฆทาน กับของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญรุ่งเรือง แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลละนานเทอญ
สา
หยิบน้ำจ้ะเออหยิบน้ำได้แล้วหยิบได้หยิบเออหยิบเองหรือหยิบส่งให้ก็ได้ อ่าตอนนี้ข้างบนหอสวดมนต์เบาบางแล้วท่านทั้งหลายที่ยังไม่ขึ้นมาเรียนเชิญนะครับขึ้นมา ปิดทองไหว้พระถวายสังฆทานเชิญนะจ๊ะ เออเชิญเลยครับ หยิบน้ำ
ตุสัพเพปุเรตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพิติโยวิวาจันตุสัพพโลโกวินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีติกายโกภวะอภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมวัฏติ อายุวันโนสุขัง พระลัง
สาธุ อ้าวรับน้ำมนต์ เออรับน้ำมนต์ เออรับน้ำมนต์เรามีโอกาสโชคดีทำหน้าที่นาดีไว้เขาบอกมนต์ เข้าพรรษานี้นะครับนะโชคดีนะ นะพระได้มาโปรดเขาบอกท่านนรกหลายคนแล้วเออ เออเดี๋ยว พอดีท่านสะบัดน้ำมนต์มามันก็ไปโดนพื้นพื้นนะครับเออกระเบื้องมันก็ลื่นไอ้ห่าเด็กวัดไม่ล้มมั่งเลยอ่ะเฮ้ย เออเดินไปเดินมาน่าจะล้มมันเกะกะเกะกะ อ้าวพนมมือ แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลละนานเทอญ อ้าวยกประเคน อ่าไปไหนหมดแล้วหนูเออยกประเคนแล้วถอยหลังหยิบน้ำ หยิบที่ขวดน้ำเอาซื้อที่ดินได้ไหมพระที่วัดเออบรรพชิตที่วัดตลาดที่บ้านเนี่ยทำบุญซื้อที่ดินเออเห็นไหมอ้าวเชิญครับ
โยมเข้ามาเข้ามาใกล้ๆนี่ครับ ที่สองคน สามคนสี่คน โยมกรวดน้ำนะ ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะ อิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพวินัสสะตุ มาเต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ
อ้าวรับน้ำมนต์ เออรับน้ำมนต์ก่อน เอาเต้ารินน้ำวางไว้ เต้ารินน้ำวางเอาเอาเต้ารินน้ำวางไว้เอาน้ำไปพานไปเทซะ เอาน้ำไปพานไป เออ
มาไม่ไหวแล้ว
ปล่อยมัน เออ
ทำไมติด เอาซองไว้ใกล้ผ้าเดี๋ยวปลิวเอาซองไว้ใกล้
นั่นแหละเออไว้เอาเอาผ้าไตรทับไว้ไม่ต้องกลัวเออคนไม่เห็นใครไม่เห็นพระท่านเห็น เออพระท่านรู้ เออ อ่ะพร้อมขึ้นมาบูชาสังฆทานแล้วพร้อมขึ้นมา เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอนิดนึงเขากำลังมาเอาขึ้นมา นี่
คนหลายแฮงทุกคน คนมาเอาบุญนะมื้อเข้าพรรษานะทุกคน คนหลายหลายเนาะ
เพื่อความสุข เพื่อความเจริญรุ่งเรือง แก่
คนโคตรหลายเลยทุกคน
ตลอดกาลนานเทอญ ยกประเคน ให้อยากเรียนของกินของฝากที่เร็ว
เข้ามาใกล้
อ้าวตั้งใจ แล้วเดี๋ยวก็มาลอยพระเหงา ใส่เกงขึ้นแล้วพระเหงา อ้าวตั้งใจจ้า
ให้โยมกรวดน้ำนะ ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะ อิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา หกโมงเย็น
เหรอ เอาเอาน้ำไปเทต้นไม้ไม่ใช่พระสามคนนะเพื่อนที่ อ่ายกประเคน ประเคนประเคนนะช้าๆ นะเข้าพรรษาอย่าลืมนะดูแลร่างกายอย่าให้อ่อน เบี้ย นะเรื่องเราเรื่องเบียร์อย่าไปลิ้มลอง นะหรือว่าจะเป็นเรื่องการพนันมันจะนะมันยักย่อย นะมันเรื่องยัก
มาเลาะเบิ่งบรรยากาศเนาะแคมๆวัด งามแฮงทุกคนเซ็งกะยังมีทันดีนะเพราะว่าอันเฮาเป็นหวัดทุกคนยังมีทันได้เซาแต่ว่าอันเยอะมาเนาะเข้าพรรษาแล้วก็คิดเยอะมาวัดก็เลยมานำเขาเนาะทุกคน เดี๋ยวเฮาอันไปเลาะต่อเนาะ อืมคนหลายแฮงทุกคนเอ้ยจนบ่มีบ่อนจอดรถทางพู้นน่ะ นะ เนาะเฮามาน้องแป้งน้องฮันนี่บ่าวแท็กแล้วก็เอ้ยๆอ้ายเพิ่นอยู่พู้นนี่เนาะ เฮาสิเข้าไปไหว้พระอยู่นี่ต่อทุกคนนี่นะ ต่อเฮาก็สิมาไหว้พระตรงนี้เนาะทุกคน เดี๋ยวเข้าไปไหว้พระกันเลยปะ ไปไปเลาะเกอป่าบ่ เฮาเอามาแต่ไหว้พระเฮาก็สิไปเลาะเกอป่านะทุกคน คนก็จะหลายหลาย นี่เนาะ หาซื้ออาหาร ไปเกอป่านะทุกคน นี่เนาะ คุณมงโซนเกอป่าก็มงนะทุกคน ไป
แต่อันนี้อยากกินมากเลย
<laughs> อันนี้เยอะเหรอ
เลยแค่นี้นะครับไปนู้นไปไม่ได้นะเพราะผมจะปิดไม่ให้คนเข้า
มีน้องเป้ อืมน้องสาวหลายเดียวเหรอ ไปเลี้ยงน้องๆกัน เอาเตียนลงไปเกยอยู่ลุมเขานะมองอาหารสปาหลายหลาย ทาปะเนาะทาพื้นมันแห้งเขาเพิ่นยังสูง โอ้ อ๋อ นี่จะเป็นเป็นแม่แม่น้ำเจ้าพระยาอ๋อปลาตัวใหญ่แท้ คนนะ อืมทุกคน อืมอะไร ป้า อืมทุกคน ป้า <laughs> เนาะนี่ อันนี้เป็นแม่น้ำแม่น้ำแม่น้ำเจ้าพระยาเหรอ น่าจะแม่น้ำเจ้าพระยานะทุกคนเนาะ อืมว้าว หลายแห่งทุกคน นี่นะ ป่าป่าเพื่อนนี่ป่าสวายใช่ไหม เนาะ เออป่าหางแดงตรงนี้นะ งามมาเลย อืมทุกคน ป้า งามแห้ง นี่นะ โอ้ ทางนั้นแห้งหลายทุกคนพี่นะ อืม หลายแห้งเนาะ กล้องกะ มือกล้องกะคือว่าแล้วเนาะทุกคนบ่ได้อัน ถืออัน ศาสนาพุทธคือเฮาเนาะเพิ่นถืออันพระเจ้าเนาะเพิ่นก็เลยอันเข้ามาได้แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ไหว้บ่ได้กราบหยังเนาะทุกคนเพิ่นมาเป็นมือกล้องให้น้องลีก็คืออันน้องแป้งเนาะ <laughs> นี่ เฮาสิลงไปเก๋ออยู่หลุมพู้นนะทุกคน นี่เรามาเก๋ออยู่พี่พี่ หม้องเราเคยมาถ่ายรูปเนาะ <laughs> นี่เห็นถึงแล้ว เสียงแหบๆเนี่ยเนาะทุกคน <laughs> ยังไม่ได้หายดีวัดไปเลย นี่นะ อืมหน่อยแห้ง ทุกคน ป้า คนเตียนอืมมึงแบบมันไหลไปตามน้ำ ทุกคน นี่ปลาหางแดงนี่ นี่ปลาหางแดง นี่ มันนี่โอ้ย นี่ท่านโตใหญ่เนาะนี่นะ จน ปลาโอ้ยโอ้ยยากกันลูก มายากกันอู้ อู้เตะเตะเตะ อู้ตายนี่ นี่แม่น้ำแม่น้ำไหลแบบนี้ลึกเลยเนาะ อืม อืมทุกคน
เดี๋ยวมาถ่ายดิแป๊กมาถ่ายดิ
เข้าไปเพื่อนนะ ตอนนี้เรากำลังสิเลาะเมืองนะทุกคน เพราะว่าเป็นเวลาสี่โมงกว่าๆแล้วปะ ย่างกลับกันนะทุกคน เนาะคนก็เริ่มบางลงแล้วนะ ตอนแรกคนหลายหลายคน มือมองอันกำลังสิกลับ นี่บ่อนจอดรถนะอยู่เซอร์กระเป๋วันอาทิตย์ ทำฮอดที่นี่ มันออกไปเบิ่งอันลานอันจอดรถข้างนอกก็แบบว่าหลายหลายคน มื้อนี้ก็อิ่มบุญอิ่มใจแล้วนะทุกคน
โยสุขิติกาโกภวะ อภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโน
ยังกะสิสั้นๆเนาะ
จัตตาโรธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง พระลัง
ป้าตอนเฮามาทุกคนมองจอดรถแถวนี้นะเต็มหมดเลย เดี๋ยวนี้เขาก็ทยอยเมื่อแล้วเนาะเฮาก็กำลังสิเมื่อนะรถเฮา รถเฮาแม่นเฮามารถอัน โรงงานเนาะทุกคนนี่ กำลังจะกลับ ตอนนี้กำลังนั่งรถเมื่อนะทุกคน อืม เดินกว้างๆ ไปกลับกันแล้ว ขากลับฝนตกทุกคน รถติดไหม อ่า ทางฝนนะตกแห้งเลยทุกคน ตอนนี้ฝนตกลัดทางทุกคนกำลังสิมื้อไม่รู้ว่าอันรถติดหรือบ่เนาะแต่ว่าคลิปของเราก็สิจบเพียงเท่านี้นะทุกคนมาคราวนี้คลิปเราก็จบแล้วเนาะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราแหน่เด้อไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็เอาบุญนำกันเนาะมาเอาบุญมาฝากทุกคนเด้อบ๊ายบาย